ถมยังเป็นพวกที่ชอบกินแบบไม่เหลืออีกด้วย
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ
มา เริ่มกันเลย ยกที่หนึ่งเกี่ยวกับขนาด
วันนี้
ยังคงมีการถกเถียงกันเรื่องขนาดของเมกาโลดอนอยู่
ตามช่องคลิปเลยนะครับ ผมจะมารีวิวการ์ดดาบพิฆาตอสูรนะครับ
เอ้า เพราะสิ่งเดียวที่ถูกค้นพบคือฟันขนาดมหึมาและกระดูกอีกเล็กน้อยของพวกมัน
แบบเล็กๆมินินะครับ
ดังนั้น
เอาไว้ดูพวกตัวละครที่เราไม่เคยรู้จัก
เราจึงทำได้แค่เดาขนาดจริง ๆ ของมัน
แต่ก็อาจจะรู้จักทุกคนแล้วนะครับเป็น
แต่ในการคำนวณเล็กๆน้อยๆนี้
ถ้าใครชอบ
สวัสดี หยิบป๊อปคอร์นและฮอทดอกมานี่คือสิ่งที่น่าตื่นเต้นแห่งศตวรรษ
อนิเมะดาบพิฆาตอสูรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
เราจะได้เปรียบเทียบสัตว์ประหลาดแห่งน้ำโบราณในหลายๆหัวข้อ
วันนี้ผมก็จะมารีวิวการ์ดอันนี้นะครับ
จากนั้นก็ให้พวกมันมาเผชิญหน้า
นี่ อันนี้
5 อันดับของวิเศษน่ากลัวและควบคุมไม่ได้ครับ อันดับ 5 โดเรมอนตอนเพชรแห่งความชั่วร้าย
คุณเคียวจิโร่กับ อะไรนะ ไอเลไลอ่ะ อันนี้แหละที่มาสู้กันนะครับ ก็จะมารีวิวกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ มันก็ผมจะไม่บอกที่ซื้อกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า ในทุกคนบางคนก็อาจจะซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับข้างบนก็จะมีที่แกะอยู่แล้วนะครับ นี่ ที่แกะนะครับข้างในก็จะมีเป็นการ์ดแบบนี้ครับ เห็นไหมเป็นการ์ดเลย เอาลงมานะครับ ลงมา การ์ดข้างในก็จะมีมากกว่า 20 ใบนะครับ ก็จะมีถึง 21 ใบขึ้นไปนะครับ อันนี้ ก็จะมีเป็นการ์ดแบบนี้เลย เป็นการ์ดแบบนี้ นี่เยอะมากๆเลย มา ตัวแรกก็จะเป็นนี่มีหลายตัวเลยนะครับ นี่ หลายตัวเลย ภาพที่หนึ่งของผมก็จะเป็นเจ้านี้ครับ ตัวที่สองเป็นชิโนบุ ตัวที่สามเป็น ตัวหมูนะผมจำชื่อไม่ค่อยได้มันชื่อยากมาก อันนี้ก็เป็นรูปนะครับ หัวมันโตมากเลย อันนี้ ก็เป็นคุณเคียวจิโร่นะครับ อันนี้เป็นทันจิโร่ ตอนที่ดื่มนมตอนเด็กๆโคตรขำเลย นี่เป็นตัวหมูโดนฉลามกัด เพราะว่าเอาครีบฉลามออกมา อันนี้เป็นเนซุโกะตอนใช้ร่างอสูรนะ งั้นผมจะโฟกัสตาไปให้นะ ทำครับ ตามจะเป็นขีดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคียวจิโร่ ตอนเด็ก
ตอนเด็กๆนะครับเป็นรูป อันนี้เป็นทันจิโร่นะครับ ทันจิโร่ นี่ทันจิโร่แบบนี้ นี่เป็นตัวหมูใช้ปราณสัตว์ป่านะครับ ก็อันนี้เป็น ทันจิโร่กับ คุณ ทันจิโร่กับ เคียวจิโร่นะครับ
สลับเลย
ทันจิโร่ตอนนี้ใช้กระบวนท่าสุดท้าย แล้วก็เคียวจิโร่ใช้กระบวนท่าสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นกียูที่ทุกคนชอบกัน กียูมีแค่ใบเดียวนะครับ อันนี้ทุกคนสงสัยในแอป TikTok นะครับว่ามันคือตัวอะไร อันนี้ก็คือมูซัน อันนี้ก็คือมูซันตอนถอดร่าง ก็เป็นมูซันที่ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ แต่เป็นมูซันตอนโมโหนะครับ ภาพไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ โอเค ก็เป็นทานจิโร่ตอนใช้กระบวนท่าสุดท้าย นี่ก็เป็นเคียวจิโร่ตอนแบบ ร่างอนิเมะนะครับ
ตลก
แล้วก็มีเคียวจิโร่ตอนหันหน้า
ขอบคุณค่ะดีใจจังที่ทำให้คุณได้ยิ้ม
แล้วก็ทุกคนที่คุณชอบเป็นผู้หญิงครับเนซุโกะจัง
ตลก
โอเค
เคียวจิโร่จะออกบ่อยหน่อยนะครับนี่เคียวจิโร่อีกแล้ว
วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
ไอ้เคียวจิโร่เหมือนมีอะไรติดข้างหลังอ๋อนี่ อันนี้เป็นข้างๆใบตรงปกเลยนะครับนี่ ถ้าไม่เหมือนก็ลองดู ตรงไปเวอร์ โอเคครับ ก็จะเป็นตอนหน้าปกเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้กับอันนี้เหมือนกัน
ไอ้นี่ไง
เดี๋ยวสุโกะตอนใช้กระบวนท่าสุดท้ายนะครับ เซนอีซือ ตอนล่างขี้กลัว วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากซื้อนะครับ ก็ไปซื้อได้
นั่งเรียนพี่โชว์
ผมไม่บอกดีกว่า ผมไม่บอกดีกว่านะครับ ให้ทุกคนไปหาเอาเองนะครับ แต่ว่าผมจะบอกเลยนะครับ ไม่มีใน Lazada ไม่มีในShopee ไม่มีในร้านขายของเล่นนะครับ มันจะมีอยู่ในร้านที่แบบ ทุกคนถ้าใครอยู่ในโรงเรียน ผมบอกเลยแล้วกันนาลีนะครับ ก็ มันจะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนะ ก็คือ gift shop นะครับ ตรง gift shop ก็เดินเข้าไปตรง
ชุดดักพีเซน
ตัวคิดตังค์ครับ มันจะมีอันนี้อยู่เต็มเลยนะครับนี่
ไททัน
อันนี้ก็สำหรับคนที่มีอยู่โรงเรียนนาลีนะครับ
ขามยศไททัน
ภาพไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ขอขยี้กล้อง
กว่าหนึ่งศตวรรษมียักษ์ไททันปรากฏตัวขึ้นมากลืนกินมนุษย์จนแทบสูญพันธุ์
ประมาณนี้แหละ
ทำลายอารยธรรมบ้านเรือน
วันนี้ก็จะมาเดี๋ยวนะวันนี้ก็จะมารีวิวแค่นี้นะครับ
มีกลุ่มที่สามารถรอดชีวิตมาได้กลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มนี้ก่อตั้งกำแพงใหญ่ปิดล้อมสามชั้น
ก็ขอถ้าใครชอบนะครับก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์
เพื่อป้องกันไม่ให้ไททันลุกลานได้อีก
กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
และใช้ชีวิตอยู่ในนั้น
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
แม้ว่ากำแพงจะยืนหยัดได้100 ปี
บ๊ายบา
ก็ไม่มีสิ่งใดประกันว่า
ย
มันจะไม่พังลงมาในวันนี้